โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินันติ ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในปปัชชากถา เพื่อเป็นเครื่องเฉลิมฉลองปัญญาบารมี เพิ่มพูนบุญญาราศี ให้มาเกิดมีแด่ท่านทานาธิบดี ผู้เป็นใหญ่ในทาน แด่ท่านธรรมาธิบดี ผู้เป็นใหญ่ในธรรม ตลอดจนพระภิกษุสงฆ์ และสามเณรทุกรูปในพระอุโบสถนี้ ในวันนี้ตรงกับวันที่สี่พฤษภาคม ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนห้า วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดี วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มาบำเพ็ญกุศลสั่งสมบุญบารมี อันเป็นบุญที่ทั้งเป็นส่วนเกื้อกูลเราในปัจจุบัน และก็เกื้อกูลเราใน อนาคต ซึ่งถือว่าเป็นบุญกุศลนั้น เป็นสิ่งที่ผู้ใดทำก็บังเกิดกับผู้นั้น ในวันนี้ญาติโยมทั้งหลายจะเห็นสิ่งหนึ่งที่ อาจจะไม่ได้ปรากฏขึ้นในวัดสังเวชวิศยารามวรวิหาร มาเป็นเวลาเนิ่นนาน โดยเฉพาะการบวชสามเณร ปีนี้มีสามเณรบวชประมาณสิบกว่ารูปนะ สิบกว่ารูปปลายๆ ก็ถือว่าเป็นวินิตหมายอันดี ที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มีโอกาสได้ ได้เห็นสามเณร ได้ทำกิจกรรมในวัด แล้วก็ ออกบิณฑบาต เป็นแถวที่ยาวเลย ได้ยินจากอาจารย์สมมาตร ได้แชร์ว่าสามเณรเดินกันเป็นแถว ก็ดูงดงามนะ ญาติโยมเห็นก็เกิด ศรัทธาเกิดความเลื่อมใส อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นที่วัดสังเวชวิศยาราม บางครั้ง การที่ ในการเผยแผ่พุทธศาสนา หรือการยังศรัทธาให้เกิดกับญาติโยม บางทีเครื่องหมายของร่มกาสาวพัสตร์ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้โยมได้ ชื่นใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ อาตมาภาพในวันนี้อาจจะมุ่งเน้นมาที่สามเณร เนื่องจากสามเณรได้ฟังในพระอุโบสถด้วย และญาติโยมทั้งหลายที่ฟังทางออนไลน์ และก็ทาง เฟซบุ๊ก ที่ฟังย้อนหลัง ในโครงการของสามเณร สามเณร บรรพชาก่อนที่จะเปิดภาคเรียนนี้ ในส่วนของญาติโยมก็สามารถที่จะมาสนับสนุนร่วม ร่วมบุญร่วมกุศลถวายภัตตาหาร เช้าเพลกับสามเณรได้ในช่วงตั้งแต่วันวันนี้เข้ามาวันที่สี่แล้ว ก็จะจบโครงการน่าจะเป็นประมาณสิบวัน วันวันที่สิบ ก็ญาติโยมก็สามารถที่จะสนับสนุนได้อาตมาภาพได้ก่อนหน้านี้ ได้มีโอกาสไป บวชสามเณรที่จังหวัดบุรีรัมย์ ไปช่วยงานพระอาจารย์พิสิทธิ์วิริโยเรียนธรรมเก้าประโยคที่หนองกี่บุรีรัมย์ มีสามเณรบวชประมาณหกสิบกว่ารูป ศีลจาริณีประมาณร่วมยี่สิบรูป แล้วมีสามเณรตัวเล็กๆอยู่ประมาณสักสิบกว่ารูป ประมาณปสาม ในขณะที่สามเณรทำกิจกรรมเนี่ยที่นู่นเนี่ยก็จะต้องล้างจานเองนะ แล้วก็ไม่ได้นอนห้องแอร์คือต้องไปนอนในป่า นอนก็อากาศก็ร้อนพอสมควร แต่ว่าสามเณรที่บุรีรัมย์ก็มีความอดทนพอสมควรเขาก็ เป็นช่วงหนึ่งที่เข้ามาฝึกฝน เณรเล็กๆเลือดกำเดาไหลนะเพราะว่าอากาศในต่างจังหวัดเนี่ยมันร้อน ชื่อเณรบุญเณรบุญอยู่ปสาม แม้จะอ่านหนังสือไม่ได้แต่เขาก็ตั้งใจทำกิจกรรม เลือดกำเดาออกก็ร่วมกิจกรรมไม่งองแงนะครับ อันนี้คือพื้นของใจของเขาที่เป็นเด็กที่สู้ชีวิตดี อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ แล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าสามเณรบิณฑบาตเนี่ย ถ้าสามเณรลงถือบาตรโดยไม่มีจีวร ไม่ได้ห่มจีวรนุ่งสบงไปเนี่ย โยมไม่ใส่บาตรให้สามเณรหรอก แต่ว่าเพราะว่าสามเณรแตกต่างจาก ความเป็นนักเรียนเป็นนักกีฬา เราเป็นผู้มีศีล เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา แล้วถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เป็นผู้มีศีลเนี่ยเราจะไปถือบาตร แล้วก็ออกไปบิณฑบาตอย่างนั้น ไม่ได้นะ ถือว่าผิดกฎหมายนะผิดและถูกจับด้วยนะอันนี้ ความจริงแล้ว เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะแต่ว่าด้วยเครื่องหมายของร่มกาสาวพัสเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือว่าสามเณรเป็นผู้มีศีล มีศีลสิบเนี่ย ญาติโยมก็จึงเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็ได้ใส่บาตรให้สามเณรแล้วก็เป็นช่วงหนึ่งที่ สามเณรทั้งหลายก็ได้มาฝึกฝนอย่างเช่นเราไม่เคยนุ่งสบงเองเลย เวลาเรามาบวชเราก็นุ่งสบงได้ เราไม่เคยห่มจีวรเองพระอาจารย์คิดว่าก่อนที่จะจบโครงการเนี่ย สามเณรคงจะห่มได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ในเบื้องต้น และก็ยังมีการสวดมนต์ทำวัดการ ได้ศึกษาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆของวัดสังเวชวิทยารามวรวิหารเนี่ยมีครูบาอาจารย์ตั้งแต่ เป็นทั้งผู้มีคุณความรู้หมุนเวียนเข้ามาที่จะได้ถวายความรู้กับสามเณร เพราะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีของสามเณรที่จะได้เข้ามาบ่มเพาะอุปนิสัยของเรา แล้วเวลาที่เราบวช เราก็สบายเลย สามเณรก็สามารถที่จะห่มจีวรนุ่งสบงได้ โดยที่ไม่ต้องไป ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น อันนี้เป็น อานิสงส์ที่เกิดจากการที่เราได้มาบวชนะ และอย่างก็ทำให้เราได้รู้คำสอนมากขึ้น ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ศาสนา มีคำสอนอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ตามมา และตอนที่พระอาจารย์อยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ย ญาติโยมมาถวาย ไอศกรีมนะ โอ้โห อาหารการขบฉันเนี่ยเหลือเฟือมากนะ นมเนี่ยบางทีสามเณรฉันสี่กล่อง มันเหลือเฟือ เพราะว่าญาติโยมเขาก็ ศรัทธาเลื่อมใสนะ แล้วก็มาถวาย ไอศกรีมเนี่ย ฉันหลายครั้งมากนะ จนจำไม่ได้ที่โยมมาถวาย ทั้งเพลทั้งตอนบ่าย อันนี้ก็เกิดจาก ความที่โยมมาเห็นสามเณรอยู่ในกฎระเบียบเกิดความเลื่อมใส สามเณรก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าโยมเขามาเห็น เรามีการฝึกฝน ก็อาจจะได้ฉันไอศกรีมก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ การประพฤติปฏิบัติของตัวสามเณร แต่สิ่งหนึ่งในวันนี้ ที่พระอาจารย์ อยากจะนำมาเล่าให้ฟัง เป็นคุณสมบัติเป็นแบบอย่างของสามเณรในครั้งในอดีต ก็คือสามเณรลาหุน ไม่ทราบว่าครูบาอาจารย์ได้เล่าเรื่องนี้ไปหรือยัง แต่ก็ถือว่าหากเล่าไปแล้วก็เป็นการทบทวน เดี๋ยวครูบาอาจารย์จะได้ถามสามเณรว่าสามเณรลาหุนเนี่ยท่านมีคุณสมบัติเด่นตรงไหน มีเอกทัคคะ เขาเรียกว่าเอกทัคคะคือคุณสมบัติเด่นที่มีอยู่ในตัวท่าน อย่างไร แล้วในส่วนของสามเณรก็สามารถที่จะเป็น แบบอย่างได้ สามเณรลาหุนเนี่ย เป็นพระราชโอรสหรือพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นลูกของเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะก็คือผู้ที่ ได้มาบวชแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นสามเณรลาหุนเนี่ยตอนที่เสด็จไปกรุงกบิลพัส ไปโปรดพุทธบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะ สามเณรลาหุนตอนนั้นเป็นเด็กเล็กๆนะฮะพอรู้ข่าวว่าเสด็จพ่อเสด็จมาที่กรุงกบิลพัสเพื่อมาโปรดพระเจ้าตาคือพ่อของเจ้าชายสิทธัตถะคือพ่อของ พระพุทธเจ้าที่เราเข้าใจกันในภาษาชาวบ้าน พระนางพิมพาหรือว่าพระนางยโสธราพิมพาเนี่ย ก็เลยบอกสามเณรลาหุนว่า ลาหุนคนที่มาแล้วก็มีสมณะแวดล้อมมีผู้คนแวดล้อมมีผู้ศรัทธาเลื่อมใสเป็นจำนวนมาก ในหมู่ใหญ่นั้นน่ะคือพ่อของเจ้า เจ้าจงเข้าไปหาพ่อเจ้าแล้วขอราชสมบัติ เพราะว่า นั่นแหละคือ พ่อของเจ้าเป็น พระราชา เพราะนั้นเจ้าจงไปขอสมบัติจากพ่อของเจ้า ราหุลกุมารเนี่ยก็เป็นเด็กที่น่ารักนะครับ เข้าไปหาพ่อพอ เจ้าพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมเรียบร้อยแล้ว ก็จึงถือโอกาส เสด็จตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปที่นิโคธาราม พอไปพระพุทธองค์ก็ยัง ให้สามเณร ได้เดินตามไป แล้วก็พอไปถึงนิโคธาราม นิโคธารามนี่เป็นวัดที่ สงบร่มเย็น สามเณรราหุล ราหุลกุมารเนี่ยก็เลยบอกว่า สมณะร่มเงาของท่านสบายจริงๆ สมณะร่มเงาของท่านสบายจริงๆ หมายหมายความว่าเวลาที่เข้าไปวัดแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันมันร่มเย็นมันสบายใจจริงๆ รู้สึกสบายใจ แล้วก็ พอได้สักพักหนึ่งราหุลก็เลย ขอพระบิดาว่า เสด็จแม่ให้หม่อมฉันมาทูลขอราชสมบัติจากพระบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าราหุล ทรัพย์สมบัติต่างๆนั้นมันเป็นทรัพย์สมบัติภายนอก แต่เราจะให้ทรัพย์สมบัติภายในคือคุณธรรมกับเธอ แล้วต่อมาเนี่ยพระพุทธองค์ก็เลย ให้ ราหุลไปหาอุปัชฌาย์อุปัชฌาย์องค์แรกที่บวชสามเณรราหุล สามเณรจำไว้ให้ดีนะก็คือพระสารีบุตร พระสารีบุตรนี่คืออัครสาวกเบื้องขวาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีปัญญามาก แล้วสามเณรราหุลเนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตติสรณคมนูปสัมปทา คือการบวชด้วยการรับไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิหรือว่าสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยนี่คือการบวชด้วยการรับไตรสรณคมแล้วนี่คือ คือต้นกำเนิดของการบวชสามเณร จนมาสืบทอดมาจนถึงคราวที่สามเณรของ โรงเรียนวัดสังเวช ได้มาบวชในโครงการก่อนที่เราจะได้เปิดเทอมเรียนนี้นะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ เป็นต้นกำเนิดของการบวชสามเณรแต่สิ่งหนึ่งที่ เป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นข้อคิดหรือเป็นแง่คิด ลักษณะของสามเณรราหุลเนี่ยเมื่อบวชเป็นสามเณรแล้วเนี่ย จุดเด่นของสามเณรสามเณรราหุลเนี่ย เป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่ายสามเณรลองใคร่ครวญดูว่า เรามีคุณสมบัติแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นประตูที่จะ นำสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเราโดยเฉพาะคุณธรรม คุณธรรมมีประโยชน์กับเราอย่างไร คุณธรรมหรือธรรมะ ธรรมะแปลว่าหน้าที่ เราจะเจริญงอกงาม ไม่ว่าจะมีการเล่นกีฬาหรือในการใช้ชีวิตเนี่ย ก็คือการทำหน้าที่ของเรา และการทำหน้าที่ของเราก็คือการประพฤติธรรมะนั่นเอง สามเณรราหุลเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะกำทรายมาหนึ่งกำมือ แล้วก็อธิษฐานในใจว่า ถ้าวันนี้ขอให้ได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ เท่าๆกับเม็ดทรายที่กำ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความอ่อนน้อมและเป็นผู้ที่ใคร่ต่อการศึกษาของสามเณรราหุล สามเณรสามเณรทั้งหลายลองคิดที่ว่าเรามีคุณสมบัติแบบนี้ในตัวเราหรือเปล่า ถ้าหากว่าเรา